สวัสดีพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ มีโอกาสได้ทำคลิปวิดีโอเพื่อหนุนใจ ในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยปกติมากนัก เนื่องจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ส่งผลสู่เศรษฐกิจที่ แย่ลงเนาะ แล้วก็ทำให้หลายคนตกงาน แล้วก็พบเจอกับภาวะเศรษฐกิจ แต่อย่าลืมกุญแจสำคัญที่จะไขทุกสิ่งไปสู่ความชื่นบาน นั่นคือการขอบพระคุณพระเจ้าในทุกๆกรณี วันนี้ผมคิดถึงในพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ แปด ครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าอย่างนี้ครับว่า ข้าพเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือ ข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว ณ เวลานี้กษัตริย์ดาวิดรู้ตัวว่าเขาเองต้องปกครอง อ่าประชาชนของเขานั่นคือชนชาติอิสราเอลในฐานะที่กษัตริย์ดาวิดเองนั้นเป็นกษัตริย์ปกครองที่นั่น และเขาจะต้องทำทุกสิ่งให้กลับสู่สภาพดี ทำทุกสิ่งนะครับที่อยู่ในแผ่นดินในการดูแลของเขาให้ทุกอย่างดี และสิ่งสำคัญคือการกลับสู่สภาพดีคือทำให้ประชากรของพระเจ้านั้นกลับมาเชื่อฟังพระองค์ กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ ดังนั้นสายตาดาวิดจำเป็นต้องจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า เพราะปัญหาก้อนนี้มันใหญ่เกินตัวเขา การปกครองคนหลายๆคนทำให้ทำไมครับ ทำให้เขาเองต้องพึ่งพาพระเจ้า เพราะความสามารถของเขาหรือว่าสติปัญญาของเขาทำไมครับ ไม่เพียงพอ แต่วันนี้เขาพึ่งพาพระเจ้า และเขามั่นคงในพระเจ้า เลยอยากหนุนใจวันนี้ในเสาเข็มต้นแรกครับ ที่เราเองจะต้องตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอ สายตาที่จดจ่ออยู่ที่พระเจ้า จะทำให้เราจดจ่ออยู่ที่เบื้องบน และไม่ทำให้เราพลาดในเบื้องล่าง วันนี้เมื่อเราจดจ่ออยู่ที่เบื้องบน จดจ่ออยู่ที่พระเจ้า จะทำให้เราดำเนินชีวิตในเบื้องล่างอย่างดี ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อันดีต่อเราทั้งหลาย วันนี้ถ้าสายตาของเราจดจ่อที่พระองค์ เราจะทำทุกสิ่ง นะครับ ด้วยการตัดสินใจที่รอบคอบมากขึ้น ที่ดีมากขึ้น เพราะการตัดสินใจนั้นมาจากพระเจ้า อย่าลืมครับว่าความคิดของคนเรามีผลต่อการกระทำเสมอ ดังนั้นให้พระเจ้าครอบครองความคิดของเรา แม้ว่าปัญหาเศรษฐกิจจะเกิดขึ้น ปัญหาในชีวิตของเราจะเกิดขึ้น การกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น แต่วันนี้ให้เราเองตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอ จดจ่ออยู่ที่พระองค์ เพื่อเราเองจะพบหลักการของพระเจ้า เพื่อเราเองจะพบคำตอบที่ดีของพระองค์ เพื่อเราเองจะพบวิถีทาง หรือว่าวิธีการของพระเจ้า ในการที่เราจะก้าวไปสู่จังหวะใหม่นะครับ จังหวะที่ดีของชีวิต รวมถึงการกลับสู่สภาพที่ดีในพระเจ้าด้วย นะฮะ อยากจะหนุนใจวันนี้ให้เราเลือกอย่างชาญฉลาดครับ คือเลือกพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอ เพื่อเราจะพูดแบบดาวิดได้ว่า ข้าพเจ้ามีพระองค์ เพราะพระองค์ทรงประทับอยู่ที่ขวามือ ข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว ดังนั้นวันนี้หนุนใจพี่น้องครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ สวัสดีครับ